Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ยืดวันเดือนปีของเราออกไป สุภาษิตบทที่3ข้อที่1ลูกเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของข้าแต่ให้ใจของเจ้าเฝ้ารักษาบัญญัติของข้าเพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีของชีวิตให้ยืนยาวและทวีความสมบูรณ์พูนสุขแก่เจ้าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดวันเดือนปีอายุของมนุษย์ทุกคนไม่มีสักคนหนึ่งที่สามารถกำหนดชีวิตของตนเองได้แม้จะมีอำนาจมากแค่ไหนก็ไม่สามารถกำหนดวันตายได้มีเงินทองมากมายก็ไม่สามารถรักษาชีวิตได้บางคนเกิดมาไม่กี่วันก็ตายบางคนนั่งอยู่ที่บ้านรถมาชนตายบางคนเล่นน้ำทะเลจมน้ำตายบางคนเดินทางเครื่องบินตกตายบางคนอาหารติดคอตายบางคนกำลังหัวเราะกรามค้างตายบางคนเดินช้อปปิ้งถูกลูกหลงตายบางคนหัวใจวายตายไม่มีใครกำหนดวันเวลาของตัวเองได้เลยแต่เราเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้กำหนดวันเดือนปีของเราถือว่าเรามีหนทางคำตอบสำหรับวันเดือนปีของเราอยู่บ้างพระเจ้าสัญญาว่าทุกคนที่รักษาพระคำของพระองค์ทุกคนที่เชื่อฟังทำตามพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตในโลกนี้พระเจ้าจะเพิ่มวันเดือนปีของเราให้ยืดยาวออกไปได้เพราะคนชอบธรรมและคนที่เชื่อฟังพระเจ้าจะได้รับพระพรทั้งชีวิตยืนนานและชีวิตสมบูรณ์พูนสุขในโลกนี้ด้วยวันนี้ให้เรามายืดวันเดือนปีของเราได้โดยอ่านพระคำเชื่อฟังทำตามขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ